ยีราฟ ม้าลาย ระวังมันกัด
ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ทำคอนเทนต์
อืม
โคตรใหญ่อะ
โอ้ยีราฟ ยีราฟ ยีราฟ โอ้ตัวผู้นั่นเนี่ย
เธอถ่าย
อันนี้อะไรเนี่ย
กระต่าย
กระต่ายเหรอ
นี่มันออกมาแล้วดูดิ
เฮ้ย
อุ้ย
มันขออาหารนะเนี่ย ดูท่าแล้ว
อุ้ย อุ้ยดูดิ ไม่น่ารักอ่ะ
อืม
มันสงสัยมันเคยได้กินอ่ะ
ใช่
มันวิ่งออกมาจากตรงนั้นอ่ะ ดูดิเธอมันยกขาเฉยเลย
ว่าเสียงอะไร เสียงนก นกแก้วนี่เอง
โอ้แต่กระต่ายเยอะ เขาเลี้ยงแต่กระต่าย
เฮ้ยเขา เขาใส่อันนี้มันด้วยอ่ะ ข้อเท้าเป็นสีทองทอง
ไอ้นี่ไง
ทำไมต้องใส่
ไอ้นี่ไง พวก จี พี เอส ไงเวลามันบิน
อ๋อแล้วมันบินหายไปเหรอ
ซันคอนัว
ซันคอโน นกแก้วซันคอโน
แต่กระต่ายเยอะ
แล้วตัวที่อยู่ข้างนอกอ่ะ มันหลุดเหรอ
นกยูง แต่ว่ามันไม่ลำแพน
มันไม่ลำแพน
ใช่ไม่ลำแพน
<coughs> ลำแพนหางนะ คาปิบาร่า มีเป็ดด้วย ใช่เป็ดเหรอ เรียกอะไร
เออ
ปิบาร่า
เออเขามาจากไหนเนาะ
นำเข้าทั้งนั้นเลยทานอยู่นู่น
เอามันไม่จิกกันเหรอ
นกกระจอกเทศ เต่าอยู่นู่นครับ เต่า นี่เต่าอยู่นี่ นี่อะไรนกกระจอกเทศอ่ะนกกระเรียนอ่ะ
นกกระเรียนไอ้บ้า
<laughs> ใครว่านกกระจอกเทศ นกกานกกระเรีย
ไม่ตาย
ม้า ไม่ม้าก็ลาแหละ <laughs> แพะแคระ แคระมาก ตัวเล็กนิดเดียว อืม
ทำไมมันร้องอย่างเงี้ยเธอ
จ๊ะเอ๋ หนูแกสบี้
นี่ดูดิ
อืม
ตัวนั้นน่ารัก สีดำ
ใส่จะมาขออาหาร
ตาแดงจ้ะ รถมาแล้วเธอ ไป
ไปเป็นไล่ชานะ
อืม
เห็นอยู่นี้นะครับผมที่เป็นจุดจอดจุดศูนย์กีฬานะครับหรือที่เรียกกันว่าบ้านแดงนั่นเองนะครับผมจะเป็นจุดที่เราใช้สำหรับจัดกิจกรรมและจัดงานต่างๆของทางไร่นะครับ
บ้านแดง
ส่วนที่เห็นเป็นหอคอยสูงๆนั่นก็คือจุดปล่อยตัวชิปไลน์หรือโหนสลิงนั่นเองนะครับผมและบ้านแดงทางด้านหน้าขวามือนะครับก็จะเป็นศูนย์เช่าจักรยานอีสกูตเตอร์ไฟฟ้าอุปกรณ์กีฬานะครับ
เออนี่ไง อันเนี้ย ที่เขาเรียกอะไรนะ
ส่วนบ้านสีเทาหลังคาสีแดงทางด้านหน้านะครับผมก็เป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในไร่ของเรานะครับ
โดดโดดลงอ่ะ zipline
ส่วนจุดนี้นะครับผมจะมีรถเวียนมารับทุกสิบห้านาทีนะครับผมนักท่องเที่ยวจะเลือกขึ้นรถคันไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นคันถัดไปนะครับ
อยาก zipline แบบ adventure
ตากแอร์เย็นๆเยี่ยมชมสินค้าในร้านค้ากันก่อนนะครับผมอีกสิบห้านาทีจะมีรถคันใหม่เวียนมารับนะครับเชิญครับ
เธออยากเธออยากลองเหรอ